สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับผมดำริศวิริยกุลนะครับ
ครับผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ครับเรามีข่าวสารสาระมานำเสนอนะครับวันนี้ขอเริ่มที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ
ใช่ครับวันนี้ ได้ครับ
คุณณัฐพันธ์ตรีเมฆนะครับรายงานมานะครับนายมาริษ เสงี่ยมพงษ์เอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์รานะครับได้นิมนต์พระสงฆ์ได้แก่พระเทพศรีลาภรณ์จากวัดป่าพุทธรังสีลูเมียนครซิดนีย์พระปรีชาญาณวิเทศและเจ้าวาดวัดธรรมทโลนะครับกรุงแคนเบอร์ราและพระครูวิเทศธรรมศาสตร์นะครับเจ้าวาด วัดพุทธรังสีแอนนาเดลนครซิดนีย์นะครับพร้อมพระสงฆ์เก้ารูปนะครับไปเจริญพระพุทธมนต์และแสดงพระธรรมเทศนาภายในอาคารที่ทำการสถานเอกอัครราชทูตเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับโดยมีข้าราชการเจ้าที่และคู่สมรสนะครับเข้าร่วมงานกันพร้อมเพรียงครับ
ครับผมสำหรับสาระที่สองนะครับไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับคุณอรัญญาบุ๊กรายงานมาครับนางรัตนาสุกุมนจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมธุรกิจบริการสุขภาพการสนับสนุนสุขภาพครับได้ไปเยี่ยมชมกิจการร้านนวดแผนไทยและสปาของคนไทยในเมืองซูริกครับกิจการแรกได้ไปเยี่ยมชมที่ร้านโชคชัยสปาจากนั้นได้ไปเยี่ยมชมร้านลีลาวดีสปาไทยโดยมีนางชุติมาแฮลและนายสมเกียรติเชื้อปรางเป็นผู้ประสานงานนะครับ
ครับนั่นก็เป็นสาระที่น่าสนใจ
ครับผม
ครับในช่วงแรกนะครับช่วงต่อไปพบกับคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณเรียมนะคะกอนแบ็คค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยเปิดมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่เรียมสบายดีนะคะ สบายดี <laughs> อยากจะให้บอกชื่อร้านอาหารแล้วก็เปิดเอ่อเกี่ยวกับลูกค้ามาเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะที่ร้านอาหารก็มีทั้งอาหารไทยจีนญี่ปุ่นค่ะก็ลูกค้าก็มาก มากพอดูนะคะ
ค่ะ แล้วส่วนมากเมนูที่ลูกค้าชอบสั่งมากที่สุดล่ะคะ
ก็เป็นอาหารไทยอาหารจีนค่ะสองอย่างอะมีพวกเอ่อผัดไทยนะที่ขึ้นชื่อมากอ่ะ
แล้วอย่างเราทำธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะบอกอะไรสำหรับคนไทยที่อยู่ในต่างแดนว่าพี่เลียมกว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะดิฉันคิดว่าถ้าอยู่ประเทศไหนก็ไม่สำคัญน่ะเอ่อสำคัญตรงที่ว่าถ้าเราขยันแล้วเรามีความจริงใจนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือการอยู่แบบพอเพียงนะคะถ้าทุกคนทำได้ไม่ว่าอยู่จะไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนทุกคนก็
อืม
มีได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นแง่คิดที่ดีมากนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณพี่เลียมเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงยกย่อง คนที่เป็นบัณฑิต เพราะว่าคนที่เป็นบัณฑิตนั้น มีประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและมีประโยชน์ทั้งต่อคนอื่น ด้วยเหตุดังนั้นในมงคลสูตรสามสิบแปดประการ ข้อหนึ่งและข้อสองพระองค์จึงว่าด้วยเรื่องของการไม่คบคนพาลและการสังสรรค์บัณฑิตการไม่คบคนพาลก็คือการอยู่ห่างคนชั่วอยู่ห่างคนเลวอยู่ห่างคนที่ไม่ดีสังสรรค์บัณฑิตก็คือการคบคนดีมีสติปัญญามีศีลมีธรรม ถ้าเราได้รับคำเตือนจากบัณฑิตท่านบอกว่าแม้จะเป็นคำเตือนที่ไม่น่าฟังแม้ฟังดูแล้วจะระคายหูแต่ถ้าบัณฑิตท่านเตือนนักปราชญ์ท่านทักเราก็ต้องฟังเพราะนักปราชญ์นั้นท่านทำหน้าที่เป็นกระจกส่องให้เราเห็นรอยตำหนิในชีวิตของเราเองถ้าเราฟังท่านชีวิตของเราจะดีขึ้น ส่วนใครก็ตามที่ถูกคนพาลสรรเสริญแม้คนพาลจะสรรเสริญอย่างไรก็ตามแต่คำพูดของคนพาลนั้นเราไม่ถือกันว่าใช้เป็นประมาณคือเป็นคำพูดที่ไม่ควรฟัง ดังนั้นปราชญ์ท่านจึงสรุปว่าถ้าถูกวิญญูชนคือนักปราชญ์ราชบัณฑิตตำหนินับเป็นมิ่งมงคลของชีวิตแต่หากถูกคนพาลสรรเสริญต่อให้สรรเสริญอย่างไรก็ตามสิ่งนั้นก็นับเป็นอัปมงคลของชีวิตเพราะการสรรเสริญของคนพาลนั้นมักจะเกิดจากการใช้วิจารณญาณที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นเรายอมให้บัณฑิตหรือนักปราชญ์ตำหนิดีกว่ายอมฟังคำนินทาของคนพาลเพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเสื่อมในชีวิตของเรา
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย ซี พี โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนในกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมอยู่กับท่านกงสุลใหญ่ณเมืองเซี่ยเหมินประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ คุณเจษฎาชวานภาคครับสวัสดีครับท่านกงสุลใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ก็เมืองจีนนี่คือก็มี ทั้งท่านเอกอัครราชทูตแล้วก็กงสุลใหญ่อยู่หลายเมืองมากเลย
ใช่ครับ
นะครับมีที่ไหนบ้างครับ
มีสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งหนึ่งที่แล้วก็มีสถานกงสุลอีกแปดที่ครับ
ครับ ครับ
ได้แก่หนานหนิงซีอานเซี่ยงไฮ้กวางโจวซีอานเฉิงตูเซี่ยเหมินครับ
คุนหมิงด้วย
คุนหมิงด้วยครับ
ครับผมเพราะ
ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะขออนุญาตกราบเรียนในนี้ว่าแม้จะดูว่าเยอะแต่จริงๆถ้าเทียบกับขนาดของประเทศและจำนวนมณฑลแล้ว
น้อยมาก
น้อยมากครับ
ครับเพราะว่าอย่างจีนก็
แล้วผลประโยชน์ของไทยด้วยครับ
ครับแล้วจีนก็มาเที่ยวเมืองไทยเยอะมาก
มหาศาลครับปีนี้เกือบสองล้าน
อาหารสัตว์ และนี่ในส่วนของเซี่ยเหมินนี่อาณาความรับผิดชอบเนี่ยอยู่ในโซนไหนบ้าง
ดูแลสองมณฑลครับคือมณฑลฝูเจี้ยนและมณฑลเจียงซีครับ
ครับแล้วก็ที่ความสัมพันธ์หรือเรื่องด้านการค้ากับประเทศไทยมีอะไรบ้างฮะ
ในประเด็นนี้อยากจะขออนุญาตเรียนตรงนี้ฮะว่า
ครับ
แต่ละมณฑลเนี่ยภารกิจของสถานทูตสถานกงสุลจะไม่เหมือนกันมันต้องดูว่าณตรงจุดๆนั้นตรงไหนที่เป็นผลประโยชน์ของประเทศไทยต้องมีการจัดลำดับความสำคัญ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับของมณฑลฝูเจี้ยนและมณฑลเจียงซี
ครับ
ผมขออนุญาตลงที่มณฑลฝูเจี้ยน
ครับ
ภารกิจที่สำคัญประการแรกก็คือทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
ภารกิจที่สำคัญประการที่สองก็คือทางด้าน การศึกษาและวัฒนธรรม
ครับ
อันดับสามก็คือทางด้านการกงสุลครับ
ครับ และนี่ในส่วนของคนไทยที่อยู่ใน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 โซนนี้มีมากน้อยแค่ไหน
สำหรับคนไทยที่อยู่ในสองมณฑลนี้โดยเฉพาะมณฑลฝูเจี้ยนส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ไปเรียนต่อที่นั่น
ครับ ครับ
เพราะว่าที่เมืองเซี่ยเหมินเนี่ยจะมีมหาวิทยาลัยชั้นนำอยู่สองแห่งก็คือมหาวิทยาลัยเซี่ยเหมินและมหาวิทยาลัยหัวเฉียว
ครับ ครับ
ซึ่ง สภาพความเป็นอยู่เนี่ยเหมาะสมสำหรับคือค่อนข้างจะเอื้อต่อการไปเรียนหนังสือ
ครับ
มากครับเพราะฉะนั้นจะมีนักเรียนนักศึกษาไปอยู่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย คน
ครับ
และก็ในแต่ละปียังมีการส่งข้าราชการไปอบรมภาษาจีนอีกปีล่าสุดนี้ประมาณ เจ็ดสิบ คน
ครับ
ภาษาจีนแล้วเราก็เป็นที่รับรู้แล้วภาษาจีนจะเป็นภาษาที่สำคัญต่อไปของอาเซียน
ครับ
ในต่อไปในอนาคตครับ
ครับกิจการคนไทยอย่างร้านอาหารอะไรมีไหมฮะ อาหารไทย
โอ้อันนี้พูดแล้วน่าชื่นชมมาก
ครับ
อาหารไทยเป็นอาหารที่ตอนนี้คือเป็นที่นิยมมาก
ครับ
แต่ที่น่าเสียใจอย่างหนึ่งคือผู้ไปประกอบกิจการเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนจีน
ครับ
เพราะเนื่องจากกฎระเบียบแล้วก็รวมทั้งทางด้านภาษาดังนั้นเจ้าของเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนจีน
ครับ
และรุ่งเรืองถึงขนาดว่าไปเปิดร้านและขายแฟรนไชส์ได้แล้วด้วยครับตอนนี้เป็นที่นิยม
ครับแล้วกุ๊กอะฮะ กุ๊ก
กุ๊กอ๋อแน่นอนฮะจะต้องเป็นคนไทยครับ
ครับ
แล้วก็ พวกอะไรนะพวก เครื่องปรุงต่างๆ
ครับ
ก็จะต้องเป็นของไทยสิ่งที่เราพยายามเข้าไปดูคือเข้าไปช่วยสนับสนุนให้เป็นไทยแท้
ครับ
หรือว่าอีกอันหนึ่งที่เราได้ทำอยู่ตลอดก็คือว่าเราเป็นการลงทุนน้อย
ครับ
ผมพูดถึงร้านอาหารนะครับอย่างเช่นโรงแรมต่างๆโรงแรมห้าดาวเนี่ยตอนนี้ชอบจัดเทศกาลไทยมากเทศกาลอาหารไทย
ครับ ครับ
หน้าที่เราคือเราก็ไปช่วยว่า แนะนำเรื่องรสอาหารหาเชฟไปให้ชั่วคราวแล้วก็เรื่องการแต่งกายเรื่องการแสดงอันนี้คือการลงทุนน้อยแต่ได้ผลแล้วผมถึงขนาดว่าเอาพวกโบชัวเนี่ยไปตั้งไว้ที่โรงแรมเพื่อ
ครับ
พี อาร์ ประเทศไทยด้วยครับ
ครับ ก็ถือว่า นี้ นอกจากนี้คิดว่าเรื่องการท่องเที่ยวคนในโซนนี้มาเที่ยวเมืองไทยมากน้อยแค่ไหน
เยอะครับเยอะครับดูจากสถิติวีซ่าแล้วตอนนี้ทวีทวีคูณเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะครับแล้วมีมีคอมเมนต์อะไรหรือว่าหรือมีการร้องเรียนมาทางสถานกงสุลบ้างไหมฮะเกี่ยวเรื่อง
ไม่มีฮะสิ่งที่ผมจะคอมเมนต์คืออยากจะให้กระทรวงเนี่ยคือในเมื่อใช้เราทำงานแล้วอยากใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้มันพร้อมบูรณ์หน่อยเมื่อกี้เพิ่งเรียนกับทางกระทรวงว่าผมอยากได้เครื่อง passport reader ใหม่เพราะว่าการทำงานเนี่ยในเมื่อปริมาณมากขึ้นก็ควรจะมีอุปกรณ์ที่รองรับแต่ว่าเรื่องการอำนวยความสะดวกเต็มที่ครับเพราะเราทำวันนี้เราได้พรุ่งนี้เราให้วีซ่าแล้วถ้าเคสไหนเรื่องด่วนเราก็บริการเป็นกรณีพิเศษ
ครับ ครับ
แล้วรวมทั้งพวกนักธุรกิจในสองมณฑลที่มา ทำธุรกิจในเมืองไทยแล้วก็เอื้อเฟื้อฮะขอให้ไม่เป็นอาชญากรมาเพื่อทำประโยชน์จริงๆเต็มที่ครับ
ครับผมวันนี้ก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับสำหรับ
ครับ
ท่านท่านกงสุลใหญ่ณเมืองเซี่ยเหมินในประเทศจีนนะครับคุณเจษฎา ชวานภาคนะวันนี้ขอบคุณท่านกงสุลใหญ่
ขอบพระคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับท่านผู้ชมครับเริ่มที่ไหนก่อนครับ
ครับปฏิทินแรกครับผมเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับนายเจษฎากตเวทินกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับได้จัดเลี้ยงต้อนรับรองศาสตราจารย์นายแพทย์โสภณ นภาธรคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่ทำเนียบกงสุลใหญ่ในโอกาสไปดูงานที่นครลอสแอนเจลิสและเชิญแพทย์ไทยในสหรัฐอเมริกาไปร่วมพบปะด้วยพร้อมมอบของที่ระลึกให้ด้วยนะครับ
ครับปฏิทินที่สองนะครับก็ ย้ำงานที่ประเทศเบลเยียมนะครับ
ครับ
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงบรัสเซลส์นะครับ
ครับ
จัดงานเทศกาลวัฒนธรรมประจำปีนะครับร่วมกับการบินไทยที่ปาสดูดูมองสต็อกเกลเขต โวโลเวนะครับแซงปีแอร์ครับกรุงบรัสเซลส์นะครับในวันที่
ครับ
เก้า กันยายนเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกามีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ออกบูธร้านอาหารไทยขนมไทยและผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับให้กับ
ครับ
ผู้ที่ร่วมงานได้ชมด้วย
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับส่งมาได้ที่ ไทยโอเวอร์ซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม ครับ
เพราะวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีและรับชมได้อีกช่องทางคือทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีนะรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน